สองพันยี่สิบหก Toyota Fortuner Leader สีเทาคันนี้คือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งและความหรูหราที่ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ใครที่ชอบรถอเนกประสงค์ เอส ยู วี ขนาดใหญ่บอกเลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์ทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะการขับขี่ภายนอกมาในสีเทาเมทัลลิกสุดพรีเมียม เงางามสะท้อนความหรูหราดุดันและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวกระจังหน้าใหม่ดีไซน์โฉบเฉี่ยว ไฟหน้าเลดแบบ Next Gen ที่ให้ความคมชัดและสว่างไสวในทุกสภาพถนน ด้านข้างของ Fortuner Leader สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้ดูทรงพลังด้วยเส้นสายที่คมชัด ประตูขนาดใหญ่เพิ่มความสะดวกในการขึ้นลง ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูทันสมัยและแข็งแรง ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์เรียวยาวดูหรูหราฝากระโปรงท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานทุกวัน ภายในห้องโดยสารมาในโทนสีเทาหรูหรา เบาะหนังแท้คุณภาพสูงพร้อมการเย็บตะเข็บที่ละเอียดอ่อน เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ระบบแอร์อัตโนมัติแบบ Dual Zone ช่วยให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งสัมผัสถึงความเย็นสบาย หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้ประสบการณ์ความบันเทิงสุดพิเศษ สมรรถนะการขับขี่มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลรุ่นใหม่ที่ให้ทั้งพลังและความประหยัด รองรับทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือทางออฟโรด ระบบขับเคลื่อน สี่ ดับเบิลยู ดี ที่พัฒนาใหม่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกการขับขี่ อีกทั้งยังติดตั้งระบบความปลอดภัยขั้นสูง Toyota Safety Sense ที่ช่วยให้การเดินทางทุกครั้งเต็มไปด้วยความอุ่นใจ สองพันยี่สิบหก Toyota Fortuner Leader สีเทาคือ เอส ยู วี ที่สร้างมาตรฐานใหม่แห่งความหรูหราและความแข็งแกร่งสำหรับคนไทยอย่างแท้จริง